สวัสดีครับวันนี้ชาวนาครับพาทุกท่านมาที่
ช่วงในการเผาใช้ระยะเวลาในการเผานะครับ
โพธารามราชบุรีนะครับมาดูการเผาถ่านชีวภาพนะครับ
ให้หมดเชื้อเพลิงประมาณ 2 ชั่วโมง
มาดู
รอให้เย็น
อุปกรณ์ในการเผานะครับ
ลงก็เบ็ดเสร็จ
อันนี้เป็นถังใน
4-6 ชั่วโมง
นะครับ แล้วก็ใส่ไม้ไว้นะครับ
นะครับ เราก็จะได้ถ่าน มา
แล้วก็นุ่นถังนอกนะครับ
อันนี้คือการเผาถ่าน แบบใช้
ดูเชื้อเพลิงนะครับ ก็เป็นวัสดุหาง่ายในท้องถิ่นเขาเป็นไม้แห้งนะครับ
อากาศล้วน คือหลักการมันไม่ยากนะครับ เป็นการ ให้ความร้อน นะครับ ให้ความร้อนกับ เชื้อ
วันนี้ได้รับเกียรติจาก
ข้างในเนี่ย เวลาความร้อนมันจากข้างนอก
ครัวชีวะวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ มาถ่ายทอด
ก๊าซ
ประสบการณ์ในการ
ต่างๆที่อยู่ใน
เผาถ่านชีวภาพนะครับ
พวกวัสดุพวกนี้ฮะ ออกมาเหลือแต่คาร์บอน นะครับ ซึ่งเหลือแต่คาร์บอนนี้เราก็ได้ถ่าน ชีวภาพคือถ่าน biochar นะครับ ที่ไม่เหมือนกับถ่านหุงต้มทั่วไปนะครับถ่าน biochar มันจะมีน้ำหนักเบา